สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ทำไมถึงอยู่ที่นี่มาทำอะไรกัน จะไปไหนยังไง ก็จะต้องบอกกันก่อนนะครับว่า นี่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งของ ทางรองต้องลองนะครับ ที่พวกเราเดินทางกันทุกๆเดือนนะครับ ก็จะมีอยู่นี่แหละ3คนนะครับ มีพี่เขม KSL นะครับ พี่ปอง StopBike นะครับ แล้วก็ผมอีกคนนึงนะครับทริปนี้เรามากับNew Yamaha X Max Connected นะครับ ทั้ง 3 คันเลยนะฮะก็ เส้นนี้ทริปนี้เนี่ยเราจะเดินทางกัน ก็ผมเดินทางจากกรุงเทพเนาะก็เป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยไปกลับก็สัก800 กิโลประมาณนั้นนะครับ จุดที่เราจะไปในทริปนี้ก็คือ มอหินขาว ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ยังไม่เคยไปนะจากปกติที่เคยเดินทางหลายๆครั้งเคยเดินทางบ่อยๆเคยเดินทางผ่านจังหวัดชัยภูมิส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยก็จะไปแวะแค่ อะไรอะป่าหินงามใช่ไหม
หินงามป่าหินงาม ที่เป็นทุ่งดอกกระเจียวอ่ะแต่ว่าดอกกระเจียวเนี่ยมันจะบานเฉพาะฤดู
ใช่
ถ้าคนไปเที่ยวทั้งปีเนี่ยก็คือจะไปดูป่า
จะช่วงเดือนกรกฎาคมจริงๆดอกกระเจียวเนี่ยคนอีสานเขาจะเรียกว่าดอกควายร้องไห้นะ
โอ้หลายชื่อจริงๆหลายชื่อมาก
ใช่ ที่เรียกว่าควายร้องไห้เนี่ยเพราะว่ามันเขาจะบานตอนฤดูฝนนั่นหมายถึงฤดูทำนา
อืม
ควายจะเหนื่อยอีกแล้ว
อืม
ก็เลยเรียกว่าดอกควายร้องไห้นะครับ
ไม่รู้ครับไม่เคยเป็นควายก็เลย
<laughs> ก็เคยคุยกับควายมาไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็ เล่าสู่ให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราเดินทางกันจะมีสภาพเส้นทางยังไงไปแล้วจะมีอะไรประทับใจ ขนาดไหนนะครับก็ ติดตามมานะครับ
เราจะพาไปเที่ยวทางรองต้องลอง
เดี๋ยวเจอ นะฮะ อันนี้ก็อยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติตาโตนนะครับ ก็อีกสักประมาณ ไม่ถึง 20 โลนะครับ เราก็จะถึงตรงมอหินขาวแล้วนะครับ ก็อยู่ในเขตอุทยานนี่แหละ แต่ถึงจุดนี้ก็นะครับมาเบรก ถ่ายรูปบันทึกภาพกันก่อนนะฮะ ก็โอเคอยู่ ก็ เป็นทางรองที่เจอกับ สภาพเส้นทางหลากหลายเหมือนกันนะฮะ แต่ก็โดยส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยก็คือทางดี ดีที่ว่ารถมันไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ผิวทางการจราจรเนี่ย มีแค่บางช่วงเท่านั้นเองที่มีกำลังซ่อมบำรุงอยู่เล็กน้อย ที่เหลือก็จะดีหมด นะ ก็ตอนนี้พักเบรกสั้นๆนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อถ่ายให้เห็น ดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ ย่าน้ำปู หลวงปู่ขออนุญาตนะครับขอให้หลบฝนหน่อยครับ นึกว่าจะเบานะเมื่อกี้ เป็นไงนะเข็มข้างหน้าขาวจะไม่ลงเขานิดเดียว ที่ไหนได้ โอ้เนี่ยครับ
ดูจากแผนที่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันตัวเขตเขาเลยนะ แต่ว่า แค่ดันขึ้นมาอีกรอบนึงทางเก่า
ไม่เป็นไรมันก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางเนาะอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
อ๋อที่มาก๋วยเตี๋ยวโอ่งคืออย่างนี้นี่เองใช่ไหมครับ คือหม้ออยู่ในโอ่ง
กันลมกันลม
เอาหม้อใส่โอ่ง
กันลม
อ๋อที่เอาหม้อใส่โอ่งเพราะว่า
อ๋อกันลม
จ้ะไม่ให้ลมเออ
ไม่งั้นไฟมันตี
ค่ะ
อ๋อ
นี่ก๋วยเตี๋ยวโอ่งครับ
งั้นไก่อบโอ่งอ่ะ
เพราะว่า
ไก่อบโอ่งอ่ะ
ปกติเราเห็นเนี่ยคือ หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาใช้แก๊สเนาะ
จ้ะ
ใช่
แต่นี่คือใช้ถ่าน
อ๋อยังใช้เตาถ่านอยู่
เอาฟืนเอาฟืนใส่
อ๋อ
ทานก็ได้ฟืนก็ได้
ก็ได้ถ่านใส่ก็ได้
อืม
เนี่ยก็เลยกลายเป็น ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ค่ะ
เราก็ มันโอ่งตรงไหน
อ่านี่มันต้องเอาโอ่งไปโชว์ข้างๆนี่ลูกค้าจะได้เห็น
ใช่ใช่
อันนี้โอ่งหลบเสาครับ
ก็ถือว่าเป็นการ
แอบเสานิดนึง
ปรับเนาะปรับใช้เพราะว่าการเรื่องลมเรื่อง
ค่ะ
ไฟนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โอ่งนี่ก็จะรักษาความร้อนด้วยได้ด้วยระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาเจอที่หมายกินข้าวแล้ว
หน้าตาก็
กินอะไรกัน
น่ากินนะครับ เมื่อกี้ผมก็สั่งเส้นหมี่ไปนะครับเป็นมีทั้งเนื้อทั้งหมู น้ำตกน้ำใสมีหมดเลยนะครับ เอ๊ะตกลงมีหรือหมดมีเยอะ
ลุงบ่นอะไรกันเนี่ย
<laughs> มีขนมด้วย นี่ โอเค ก็ เป็น มื้อเช้าที่เราฝากท้องไว้นะครับที่ ก่อนจะถึงทางเข้ามอหินขาวไม่ไกลตรงนี้นะฮะใครผ่านมาก็ แวะมาได้
แวะชิมกันได้แวะอุดหนุนกันได้ครับ
นะครับ นี่ อันนี้ที่ชอบเลยนะครับก็คือ กะปิ ก็จะเหมือนของ
ใครหมี่ขาว
เฝอ
หมี่ขาว
นะครับ ครับผมครับ
ค่ะอันนี้เล็กค่ะ
ขอบคุณครับ มาแล้วโอ้โหหน้าตาน่ากินมาก นี่ครับปกติเราจะเห็น ถ้าใครไปเที่ยวลาวเนาะก็จะเห็นเฝอเห็นอะไรเงี้ยเขาใส่กะปิเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่พอ เรายังมี option พิเศษนี่ นะครับก็เป็น แคบหมูนะครับบอกว่าเขาทำเอง
กว้างหมู
ที่นี่ ก็หน้าตาน่ากินหิวแล้วครับกินก่อน แล้วก็ก่อนจะปรุง ต้อง ชิมน้ำก่อนครับ น้ำซุปก็หอมกลิ่น หอมกลิ่นกระดูก หอมกลิ่นเนื้อเลยแหละ ใช้ได้อย่างนี้ก็ผมก็เติมพริกอย่างเดียวโอเคแล้ว โอ้โหมีทั้งพริกเผาพริกขี้หนูนะครับเอ้ยพริก ป่นนะครับ ผมอย่างนี้ดีกว่าถนัดกว่าเยอะเลย สบายใจก็ เดี๋ยวนี้ทานก๋วยเตี๋ยวก็ปรุงแค่นี้แหละครับ ชอบเผ็ดก็กินพริกอย่างเดียว โอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็มาถึงนี่แล้วครับมอหินขาวเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ที่เดินทางมากัน ที่จริงอ่ะเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่เมื่อวานมัน เรามาถึงมันค่อนข้างเย็นไปหน่อยแล้วฝนตกด้วยก็เลยคิดว่าถ้ามาแล้วอาจจะ อะไรอะไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เลยเมื่อวานเลยเข้าที่พักนะครับแล้วก็ วันนี้ ก็พอ ออกจากที่พักก็ดิ่งมาที่นี่เลยนะฮะ เป็นหินที่ บอกตรงว่าแปลกตานะผมก็ไม่เคยเห็น ลักษณะแบบนี้มาก่อนนะครับ มันเขาเรียกกันว่าสโตนเฮนจ์เมืองไทยนะครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะหินที่ ตั้ง สูงขึ้นมานะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการ กัดกร่อนของ ลมของฝนด้วยนะ นี่จะเป็นกลุ่มหินชุดแรกที่เราเข้ามา ตรงทางเข้าก็จะเจอเลยนะครับ ก็ ยอมรับเลยครับว่ามันก็น่าสนใจนะครับแปลกตาจริงๆ โอ้โหบรรยากาศครับ อยู่บนภูเขาแล้วก็มองลงไปยังพื้นด้านล่าง โอ้โห นะครับ วันนี้ท้องฟ้าเหมือนกับ จะมีหมอก นะฮะ ฟ้าสลัวหน่อย แต่ก็ยังพอมองเห็นด้านล่างได้นะครับ ส่วนลูกหูลูกตา ถ้าสภาพอากาศดีๆเนี่ยน่าจะ ไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยครับ
ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวสิ
มาเหรอ
<laughs> ตรงนี้ก็อยู่ที่เป็นจุด
อิ่มละ ภูแลนคา
ร้านอาหารสวัสดิการนะบนอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ก็ หลังจากที่เราเข้ามาดู
เป็น เดี๋ยวขอแทรก เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่รายทาง เพราะว่าไม่ได้มีร้านเดียวพี่
ใช่ใช่
ทุกลานจอดรถหรือชมวิวเขาจะมีร้านแบบนี้เป็นร้านกาแฟกับพวกอาหารขบเคี้ยวเบาๆให้ได้นั่งพักนั่งดื่มกัน
อืม
เป็นร้านที่ดูแนวโมเดิร์นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูขัดตามากหรอกเพราะมันอยู่คนละฝั่งกับจุดกับวิวที่จะชม
ใช่
ถือว่าดีอ่ะถือว่าที่นี่ผมชอบนะมันสะอาดสะอ้านแล้วก็
ใช่เขามีระบบการจัดการที่ดีอะ
มันดูไม่ ใช่มันดูไม่เก่าอ่ะมันดูไม่เก่ามันยังดูแบบ กลมกลืน
ต้องบอกว่าเป็นอุทยานที่ ไม่โบราณเนี่ยเข้าใจป่ะ คือร่วมสมัยคือแนวการออกแบบหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เห็นนะทั้งตัวอาคารทั้งตัวร้านค้าอะไรเงี้ยดูกลมกลืนไปกับ
อ่า
พื้นที่
ครับ
แล้วก็ ยังมีความสวยงาม
ใช่
ดูยังดูทันสมัยด้วย
ใช่นี่เอารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยนะนี่ผมสั่งเครื่องดื่มเย็นมาทานกัน ตัวถ้วยตัวแก้วเนี่ย เป็นกระดาษนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่เป็นพลาสติกอยู่ก็จะมีแค่ตัวฝาปิดกับหลอดเท่านั้นเอง
อืม
เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการปรับไปตามกระแสโลก อยู่ในที่ที่มันเป็นธรรมชาติก็ต้องอนุรักษ์กันให้เต็มที่อ่ะนะ
ใช่
ก็ว่ากันไป
ทริปนี้เป็นไงกันบ้างตั้งแต่เดินทางออกมาเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนทริปนี้ผมกับปองเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพ
ครับ
เขมรัฐเขามาจากสีคิ้ว
ครับ
แล้วเราก็มาเจอกันที่ลพบุรี
ลำนาราย
ลำนารายณ์นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทาง
ครับ ให้ผมวิ่งย้อนไปทำไม
<laughs> ในทริปนี้
<laughs> วิ่งผ่านหลังหน้าบ้านผมนี่
คือที่จริงเนี่ย ต้องบอกว่า เราจะวิ่งมาทางโคราชก็ได้นะครับผ่าน
มาได้หลายทาง
สีคิ้ว
อืม
ถ้าเปิดแผนที่นะมันจะมีเส้นทางมาเนี่ยจากกรุงเทพประมาณ3เส้นทาง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าทริปของเราคือทางรองต้องลอง
ถูกต้อง
เราก็เลยอยากมาเปิดเส้นทางใหม่นะครับเส้นที่ไม่เคยมาก็คือใช้เส้นทางจากลพบุรีนะครับขึ้นมา ชัยภูมิ
ใช่
แล้วก็มา
ออกจากปั๊มก็เลข3ตัว <laughs> เรียกว่าทางรองตลอดทริป
<laughs> ใช่
เที่ยวนี้ไม่ได้ขึ้นทางหลักเลย
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วก็ มาถึงมอหินขาว แล้วก็อุทยานภูแลนคานี่แหละ ที่จริงเรามาถึงเมื่อวาน
อืม
ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกแต่ทีนี้ว่าเมื่อวานฝนตกซะก่อน
โดนฝนโดนฝน ฮะ
ฝนตกก่อนพระอาทิตย์
ก็เลยไม่ทัน
รวมกับ
พระอาทิตย์ไม่รอ
<laughs> ใช่
รวมกับเราไม่มีที่พัก
อ้าวอิ่มแล้วเหรอเพื่อน
<laughs>
ผมกับเราไม่มีที่พักเลยต้องหาที่พักก่อน
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะนอนข้างทาง
มันไม่ตื่นเต้นไง
ใช่
ต้องมาอย่างนี้แหละแล้วก็ที่พักก็โอเคนะเพราะว่าที่เราไปพักมันจะเป็นลักษณะเป็นโฮมสเตย์
อ่าฮะ
โฮมสเตย์แนวใหม่นะโฮมสเตย์ประยุกต์ <laughs> เรียกนี้แล้วกัน
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้สถานที่จุดหมายที่เรามาคันนี้
อ่า อืม
อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปพี่สันเราไม่ได้มีใคร เคยมาที่นี่เลย
ใช่
ไม่มีใครเป็นไกด์ให้ได้เลย
ใช่
ก็ด้นกันสดๆตั้งแต่ทางอะเรื่องเส้นทางมาเอา
ใช่
GPS นำมาทางไหนก็
อ่า
ทางนั้น ซึ่งเที่ยวนี้เราใช้ GPS
จาก
ติดรถของตัว
กากัน
อืม
Garmin Street Cross นะครับ
อ่าใช่ครับ
ที่มีใน X Max Connected
อืม
work ไหม
work มาก
ใช่
สบาย
นะมันมองชัดนะ จอไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่แบบการใช้สีของจอ TFT เนี่ย
โอ้โห
มันทำให้ดูง่าย
แล้วบอกเลยว่า
ใช่ มันสู้แดดได้
ใช่
คนสายตายาวอย่างนี้นะ
อ่า
คือปกติเนี่ยดูเวลาดูโทรศัพท์อ่ะ
อืม
คือต้องเดาๆเอาด้วยนะแล้วฟังเสียงเอาต้องใช้การฟังแล้วก็เดาๆเอาเพราะว่ามันมองตัวหนังสือไม่เห็นหรอกถ้าไม่ได้ใส่แว่น
ครับ ฮะ
นะแล้วใส่หมวกกันน็อกอยู่อ่ะมันจะใส่แว่นถอดแว่นมันก็ลำบากใช่ไหมแต่ตัวจอเนี่ยของ
ที่มันเป็น
XMAX
TFT ซึ่งมันเป็นจอสีครับข้อได้เปรียบ
จอข้างล่างนะครับจอข้างล่าง
จอล่าง
แล้วการออกแบบของ Garmin เนี่ยคือเขา แยกสีลูกศรสีเส้นทางกับสีพื้นที่มา
ใช่
ชัดเจน
ใช่
นะครับ ตัวหนังสือก็ พอสมควรนะใหญ่
มันเป็นแอปเพื่อคน
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์แหละ
อืม
เพื่อคนขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์คือเพื่อคนใช้ยานพาหนะอย่างนี้ดีกว่า
ก็เลยบอกว่าโอ้โหมันเป็นความสะดวกสบายที่แบบ
ใช่
happy มาก
ใช่ใช่
สำหรับ การดูแผนที่เดินทางในทริปนี้ เนาะ
ขาจับโทรศัพท์คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องใช้เลยไม่ใช้แล้วไม่มาเกะกะไม่มาบังไมค์ด้วยไม่ต้องมาอะไรด้วย
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็รวมถึงมีเวลาอะไรให้นะแต่
ฝนตกก็ไม่ต้องเก็บเห็นไหมล่ะเมื่อวานอ่ะขี่มาฝนตกตู้
ใช่
ใช่
มลงมานี่แบบ
<clears throat> ต้องเก็บแล้ว
เนี่ยแต่ที่ ปกติถ้าเป็นโทรศัพท์นะต้องเก็บแล้วนะ
ใช่ แต่ก็การมินก็มีแบบที่นิดเดียวนะคือ ที่คิดว่า อาจจะเป็นจุดที่เขาละเลยก็คือเรื่องของ การบอกระยะทาง
อ๋อ
ว่า
คือระยะทางถึงจุดหมาย
ถึงจุด กี่กิโลจุดหมายก็ไม่มี
ตัวเนี้ยมันเขาจะบอกแค่เวลาถึงจุดหมายแต่เขาไม่ได้บอกระยะทางถึงจุดหมาย
ใช่
ใช่
นะครับ
แต่ก็ ไม่ได้ถึงกับซีเรียสอะไรนะ
โอ้แค่นี้ก็สบายกว่าเยอะเลยพี่
โอ้โห
ช่วยได้เยอะแล้ว
ถ้าเทียบ แล้วว่าถ้าเทียบก็ต้องแบบเอามาแบบเก่าอ่ะถ้าเทียบแบบเก่าอ่ะ
แล้วเส้นทางเป็นไงกันบ้างวันนี้
เส้นทางสบายมันขี่ง่าย
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ทางรองของเราเนี่ย
ขี่ง่ายแต่ไม่ง่วงเว้ย
ใช่
มันมีโค้งให้เล่นมันมี ช่วงก่อสร้างให้ได้ตื่นเต้น
<laughs> ถึงช่วงที่เป็นทางตรงยาวๆนะก็ยังเป็น
เป็นลอนอ่ะมันจะเป็นลอนอ่ะเป็นเนินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงนะ <laughs> ใช่ไหม ก็ พอเราขี่ X-Max มาเนี่ยเราใช้ความเร็วไม่ได้เยอะมากนะเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ120อ่ะ
ครับ
อ้าว
ไม่ประมาณนั้นแหละนะ
ไม่เกิน120
แล้วก็ มัน ขี่แบบสบายๆไม่กดดันเพราะว่ารถร่วมทางมันน้อย
ใช่
ถนนก็ผิวถนนก็ดี
อ่ะ
ทัศนวิสัยก็ดี
อ่ะ
จะมีช่วงที่ทำทางอยู่นิดเดียว
ใช่
อืม
สัก 5% มั้งได้มั้ยสำหรับการเดินทาง
ประมาณนั้น
เส้นนี้ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ ขี่เที่ยวสนุก
อ่ะ
นะ
ถึงจะเป็นเลนสวนนะแต่ผมก็ไม่รู้สึกเครียดว่ะ รู้สึกแบบไหลๆโฟลว์ไงไม่รู้เพลินๆเนี่ย
ใช่
รถมันน้อยเนาะ
ไหลทางเขากว้างไงมีไหลทางด้วยเออค่อนข้างแบบแล้วไหลทางกว้างแล้วก็ทัศนวิสัยดีคือไม่รกอ่ะสองข้างทางอ่ะ
ใช่
มันไม่มีมุมอับสายตาอะไรเงี้ย
ยิ่งในรถขี่สบายเลยนะโอ้โห
อืม
เพลินไปอีก ก็ต้องถ้าพูดถึงจุดหมายนะ
อืม
ที่มอหินขาวเนี่ย โหเซอร์ไพรส์มากคือด้วยความที่เคยเห็นแต่ภาพหินเป็นแท่งอ่ะเราเข้ามาปุ๊บพอถึงเนี่ยที่หมายแรกเลย
อ่า
ก็คือไอ้แท่งหินที่เราเคยเห็นในภาพถ่าย
อืมนั่นก็ว้าวละ
คือ
อันนั้นก็เราก็รู้สึกแบบทึ่งแล้วนะ
ต้องบอกอย่างนี้ เข็มเคยไปไอ้ที่เทพสถิตมาที่
ใช่ใช่ที่ป่าหินงาม
อ่า อ่า
ตรงนั้น
ตอนนั้นเราเห็นก็เป็นแท่งเหมือนกันแต่เตี้ยๆเล็กๆไม่
หินเล็กๆหินก้อนเล็ก
มันหลายไซส์แต่ว่าคือพี่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นป่าที่เขาไม่ได้ทำเป็นเส้นทางเดินที่ชัดเจน
อ่า อ่า ใช่
เดินไปเดินมาหลงนะครับป่าหินงามเนี่ย
อ่าแล้วมันรก
ใช่มันรก
รกอืม
มันเดินแล้วรกมันรู้สึกเหมือนเดินป่าจริงๆ
อืม อ่า
แต่ที่เนี่ยมันถูกจัดสรร
อ่า
ตรงไหนเป็นที่เที่ยวเนี่ยเขาล้อมรั้วเขา
ใช่
ดูแลเตียนโล่งให้มันดูสะอาดสะอ้าน
อ่า
เป็นอุทยานที่บริหารจัดการดีอ่ะ
ใช่ใช่
จริงแล้วอะแล้วก็
ทีนี้ พอที่มันว้าวกว่าคือนอกจากมันจะมีไอ้แท่งหินที่เรารู้จักกันเนี่ย
อืม อ่า
ที่เป็นแลนด์มาร์คแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอเลยขึ้นมามันจะมีกลุ่มหินให้ดูอีก
อ่าใช่
หลายกลุ่ม นะครับแล้วขี่ขึ้นเนินมาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นจุดยอดเนินแหละจุด
อ่า
ใช่
สูงสุดแหละมันก็จะมีจุดชมวิวให้อีก
โอ้โหอันนี้แบบ
2-3 ที่แล้วไปสุดที่ผาหัวนาคอันนี้พลาดไม่ได้ครับทุก
อ่า ไฮ
ไฮไล
ท่านอันนี้แนะนำ
ไลท์เลย
ท์ไฮไลท์
เลยผาหัวนาคเนี่ยต้องไปมันสุดขอบจริงๆ
ไฮไลท์
แล้วก็วิวสวยเสียวด้วย
คือนอกจากใจสั่นแล้วขาสั่นด้วยครับขึ้นไป <laughs> บอกเลย
ต้องมาให้ถึง
ไฮไลท์
นะครับใช้เวลากับที่นี่สักนิดนึงผมว่ามันชิลได้
อืม แล้วเสร็จแล้วนะครับขึ้นไปเสร็จดูอะไรเรียบร้อยถ่ายรูปกันอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยมันมีจุดแลนด์มาร์กเนี่ยเล็กๆน้อยๆให้เราดูชมวิวต่างๆที่เขาทำไว้ให้เนี่ย
ครับ
มีนี่แหละครับจุดที่เรามานั่งอย่างเงี้ย
อืม
ไปเสร็จก่อนแล้วกลับมานั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆรับลมเย็นๆเนี่ย
ใช่ ข้างหน้าเนี่ยคือกล้องไม่เห็นนะฝั่งเนี้ยก็เป็นพื้นราบด้านล่าง
อืม
อืม
อ่า
ด้านหลังเราก็เป็น ที่ลุ่มต่ำด้านล่าง
ใช่
คือเราอยู่บนเนินเขาอยู่บนยอดเขาก็ว่าได้ฉะนั้นลมมันโชยตลอดเวลาตอนนี้ถือว่าผมถือว่าลมนิ่งนะ
อ่า อ่า
ขนาดลมนิ่งเนี่ยใบไม้ยังไหวแล้วก็รู้สึกว่าอากาศมันโฟลว์
อืม
นี่เที่ยงนะครับ เที่ยงนะผมยังใส่แจ็คเก็ตเดินกันได้อะ
อ่า
ไม่รู้สึกว่าแบบร้อนจนน่ารำคาญ อากาศดีมาก
ใช่
ก็ อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวกันนะที่แบบนี้เนาะ
กะ
ให้พลสิทธิ์เขาพูดมั้งนี่
โอ้พูดกันหมดแล้ว พูดหมดแล้ว
ปกติต้องถามว่าอิ่มไหมที่นี้
นอนอิ่มไหม
กิน นอนอิ่มไหมกินอิ่มไหม นะครับ ก็ดูน่าจะมีความสุขมากกว่าคนอื่นเขาอะอยู่แล้ว
สบายเรื่อยๆ slow life
ครับ
ก็ที่จริงที่เรามาจากกรุงเทพนะปองนะก็ประมาณ400โลนะแต่ว่ามันขี่ไม่เหนื่อยอ่ะ
อ่ะ รถมันด้วยพี่รถมันช่วย
รถช่วย
อืม
รถด้วยเส้นทางด้วยไม่เครียด
ใช่
อืม
มาเที่ยวกันมาเที่ยวกันมาเยอะๆมาช่วยกันให้
มาเที่ยวกันมากินมานอนมาใช้ตังค์ไม่ต้องเยอะเขาก็อยู่ได้เราก็ไม่ลำบาก
ชุมชน อ่า อ่า
หรือใครอยากจะมากับเรา
อ่า
อ่า
เอาไหม
เออใช่
เอามา เอาไหมครับท่านผู้ชม
ยินดีนะครับ
FC ทั้ง3ช่องเนี่ย
เออ
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวกับเราก็ไหนลองลงชื่อไปดีกว่าอ่ะ
อืม
ใครอยากเที่ยวกับเรายกมือ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีทริปดีๆสำหรับ FC ของพวกเราครับ
หรือว่า มีจุดแนะนำอยากให้เราไปที่ไหนนะ เผื่ออย่างที่บางที่อย่างเงี้ยเป็นที่เที่ยวชุมชนเนี่ยเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้คนได้ไปเที่ยวได้ไป
ใช่ครับ
สร้างรายได้ชุมชนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็นะครับแนะนำกันมา
มา
ก็
หลังจากนี้ก็
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้สึก
น่าจะไปถึงเย็นๆพอดี
อิ่มเอมกับ
เวลา 2 วัน
การเดินทาง
ถ้าสบายๆ2วันนะ
อืม
ออกมาปุ๊บเนี่ยมาถึงระหว่างทางไม่ต้องรีบอ่ะมาแบบสบายๆอยากแวะไหนแวะอยาก
ใช่
อืม
เที่ยวไหนเที่ยวมาถึงนี่สักบ่ายๆแล้วขึ้นมาที่เนี่ย ผมว่าสวยสุดน่าจะตอนเย็นพระอาทิตย์ตก
ใช่ใช่ดูพระอาทิตย์ตกนั่นแหละ
เพราะว่าดูแล้วผามันอยู่ฝั่งตะวันตก
ถึงประมาณ 5 โมง
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะเพราะเรามาถึงตอนเที่ยง
ก่อนแล้วมีจุดหนึ่งจริงแล้วเนี่ย ก่อนจะมาถึงเนี่ย
ฮะ
มีน้ำตกตาดโตนนะ อืม
อันเนี้ยจริงๆเพราะถ้าเรามาถึงนี่นะตอนเย็นนะดูพระอาทิตย์ตกนะ
อืม
ชมวิวอะไรเรียบร้อยหาที่พักนอนแล้วเช้าอีกวันหนึ่งแวะเที่ยวน้ำตก
เล่นน้ำตก
อืม
ขากลับได้นะยังทันนะ
หรือไม่ก็มาถึงมาเล่นน้ำตกก่อน แล้วก็ขึ้นมานี่ก็ได้
ได้ใช่
นะฮะ
ถ้ามาถึงเร็วนะ
อืม
ถ้าถึงเร็วก็ยิงไปน้ำตกก่อนเลย
อืม
ได้หมดสดชื่น นะครับ เที่ยวเมืองไทยอ่ะมันประหยัดสุดแล้วเอาจริงเมื่อกี้ค่าเข้าด่านอุทยาน
อ่า
<laughs> มอเตอร์ไซค์20 บาท
20 บาท
120 บาท
คนนี้20 บาท
ใช่
แค่40 บาทอ่ะได้มานั่งชิลอย่างเงี้ย
อืม
ถูกที่สุดในโลกแล้ว
วิวหลักล้านอ่ะ
วิวหลักล้านจริง
นะครับ
นั่งจนขี้เกียจอะไม่อยากไปไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เอาจริง <laughs> พอได้นั่งแล้วมันเพลินนั่นดูเขามาแคมปิ้งกันปะ
ใช่
แคมปิ้งกัน
แล้วที่นี่ส่วนใหญ่คนใช่เขามาปิกนิกเขามากางเต็นท์กันนะที่เนี่ย
เขามาเนี่ยเขามีปิกนิก มาทานอาหารกัน ใช่ใช่
มีเต็นท์ให้เช่าด้วย ที่เนี่ยเต็นท์เล็ก100เต็นท์ใหญ่150 ที่เห็นตรงข้างทางที่
อืม
ทีนี้ผมเห็นส่วนใหญ่อุทยานเขาก็ปรับตัวตามนัก
ขึ้นมานะ อืม
มีครับ
ท่องเที่ยว
อืม
ก็มีอะไรไว้บริการแบบนี้เยอะไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟฟ้าห้องน้ำพร้อมที่อาบน้ำนะครับแล้วก็จะมี
อ่าฮะ ใช่
ขาดเหลืออะไรมีไว้บริการตลอด
โอเคเดี๋ยวเรายิ่งคุยยิ่งยืดเยื้อยิ่งยาวไม่จบ <laughs> ก็สำหรับ
ไหลไปเรื่อย
เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวไม่ครบ15
ทริปนี้
นาที
<laughs>
<laughs> เอาครบ15 นาทีก่อน
ทริปนี้ก็ นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว
เจอกันใหม่ในทริปหน้า
จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็นำมาเล่าสู่กันฟัง
จะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไง
นะฝากติดตามทั้ง
ติดตามกันดูครับ
StopBike นะครับ KslRidingSkill นะครับแล้วก็ RiderFocus นะครับอย่าลืม
สำหรับวันนี้
นะครับ
ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายดูพระอาทิตย์นะครับตรงนี้บอกว่ารองรับได้ไม่เกิน10คนนะครับแม็กซิมัมเลย โอ้โห